เสียงไม่มีเหรอ ได้ได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ ได้ยินนะครับ อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวผมไปต่อ ซิงเกิลก็คือหนึ่งนะครับ ก็คือระบบเนี่ยหนึ่งสัญญาณจับได้ระบบทำงานนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ก็คือเป็นจำลองนะของ Pre action นะครับ เริ่มแรกเลยก็คือ สมมุติเกิดไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้แล้ว Heat smoke เราจับได้แล้วครับ เนี่ยครับ จากสีดำเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ smoke ก็จะส่งสัญญาณไปที่ตู้ control นะครับ ตู้ control เนี่ยก็จะส่งแรกเลยครับสัญญาณแรก อ่า ไปทาง ไปทางระฆังเนี่ยนะครับ แล้วก็ตู้ control ก็จะไปสั่ง solenoid นะครับ ให้ solenoid เปิดนะ solenoid เปิดเสร็จปุ๊บ น้ำเนี่ยก็จะถูก drain ออกนะครับทำให้น้ำหน้าไดแฟรมเนี่ย แรงดันมันลดลงนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำในน้ำจากด้านล่างเนี่ย เข้าสู่ระบบนะครับ น้ำก็ยังไปหัวสปริงเกอร์ที่แตกเท่านั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ Single interlock นะครับ อ่ะ ทีนี้เจ้า Single interlock เนี่ย เราจะมีการติด pressure low pressure alarm switch ด้วยนะครับคือว่าถ้าสมมุติเอ่อหัวสปริงเกอร์แตกอย่างเดียวนะครับ เนี่ยหัวสปริงเกอร์แตกแล้ว หัวสปริงเกอร์แตกแล้วนะครับ pressure เนี่ยก็จับเอ่อ pressure switch เนี่ยก็จับแรงดันในระบบแล้วก็ส่งไปยังตู้ control นะครับ แล้วตัวตู้ control เนี่ย ก็จะส่งไปที่ระฆังครับอ่ะต่อมานะครับ Double interlock นะครับ แบบ Electric Electric นะอ่ะ